สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้ครับทุกคนเราจะมาลองทำกระเพราไก่ดูกันว่าแฮทสามารถทำได้หรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่เคยทำมาก่อนจริงๆนะคือวันนี้เราจะมาทำคลิปมาสอนวิธีการทำกระเพราไก่โดยที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่าครับทุกคนก็เราคงทำได้ละมั้ง เข้าสู่หนึ่งล้าน subscribe จัดไป แต่อันดับแรกครับทุกคนก็คือเราจะมาทำซอสด้วยกันนะครับเนี่ยครับทุกคนทำซอสยังไงก็ไม่รู้ครับทุกคนเดี๋ยว <laughs> เราจะเริ่มต้นโดยที่เราจะเอาสองช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมครับแต่ยังไงก็เราจะลองลุยเลยครับทุกคนเพราะว่าเราต้องลองนะครับทุกคนแฮทก็เป็นคนที่แบบลุยอยู่แล้วครับใส่ลุยอยู่แล้วครับทำอะไรก็ไม่ได้สนใจใครอย่างนี้ก็ได้ครับทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นโดยที่เราจะใช้สองช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมครับทุกคนนี่เองนะครับอันนี้มันจะอ๋ออ๋อใช่แล้ว <laughs> โอเคนี่มันจะออกอ่าแบบเหมือนกับว่าเป็นสไตล์เกาหลีครับทุกคนนี่ครับโอ้โหนี่มันแฮทก็เคยใช้มาแล้วอันตามความจริงไม่เคยใช้เลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่ามันจะดีหรือเปล่าอันนี้มันมาจากมาจากเกาหลีนะมีภาษาเกาหลีอยู่ด้วยเนี่ยเราอ่านอ่านออกด้วยอ่ะ안녕하세요ไอ้เก่งไหมไม่เก่งครับเนี่ยเรามั่วครับทุกคนเทเลยครับทุกคนเทไปเลยโอเคได้แล้วครับต่อไปครับตาราภูเขาทองนะครับทุกคนหลายๆคนก็รู้จักเนาะ The Golden Mountains นะครับเออนี่ <laughs> โอเคเอาสองเนาะมาทุกคนมันมันเทยากจังมันช้าเกินอ่ะได้แล้วง่ายมากครับทุกคนโคตรง่ายแต่มันถูกหรือเปล่าก็คนละเรื่องครับไม่รู้ครับทุกคนแต่ต่อไปก็คือน้ำปลาครับซึ่งเราจะใส่แค่ช้อนเดียวก็พอแล้วนะไม่ต้องใส่เยอะนะฮะถ้าใส่เยอะก็มันจะแบบเค็มมากเลยครับแต่ถ้าถ้าก็ว่าคุณเป็นคนที่ชอบเค็มอยู่แล้วก็ใส่ไปเลยครับใส่เยอะก็ได้ครับแล้วแต่นะครับตามอารมณ์ตามใจของเธอเลยครับเฮ้ยช้อนเดียวก็พอเนาะ ก็ช้อนนิดๆก็ไม่เห็นเป็นอะไรครับทุกคน <laughs> โอเคต่อไปก็คือ see you นะครับก็คือ see you later นะครับผมไม่ใช่ see you นะครับนี่เองครับทุกคน superior dark soy sauce นะครับเอาแค่ช้อนเดียวก็พอแล้วครับใส่ไปแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนของซอสครับทุกคนเหลือแค่อันเดียวนะครับที่เราจะใส่นะครับมันคือน้ำตาลทรายแดงนั่นเองครับทุกคนเราจะใส่แค่ช้อนเดียวก็พอแล้วครับอยากได้ความรู้ใหม่ใช่ไหมแล้วว่าแค่อยากจะเห็นฝรั่งแบบทำอะไรที่ผิดนะครับที่ตลกตลกเออผมรู้ครับโอเค หลังจากนี้ก็คือแล้วคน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 แอดเป็นอะไรวะทำไมถึง <laughs> ถ้วยมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ดูสิน้ำก็แค่นี้ครับทุกคนแต่ถ้วยก็คือแบบมันใหญ่มากครับทุกคนคนให้มันเข้ากันครับทุกคนแฮทเองก็รู้สึกว่านี่ก็พอแล้วนะ เป็นยังไง ลองชิมดูสิ เออมันเข้มดีครับทุกคนมันเข้มมากครับทุกคน <laughs> อาจจะอาจจะใส่ปลาร้าเยอะเกินละมั้งเดี๋ยวส่วนของซอสก็เสร็จแล้วครับทุกคน นี่อันนี้ก็เกือบครึ่งนึงแล้วใช่ไหมก็ไม่ใช่แล้วครับทุกคนเหลืออีกเยอะอยู่ครับเดี๋ยวก็ลองดูกันว่าเราจะทำยังไงต่อครับ โอเคทุกคนเรามาถึงจุดที่เราจะมาหั่นพวกผักที่เราจะใช้กันนะครับทุกคนก็มันง่ายมากครับทุกคนเราจะมีกระเพราเราจะมีหอมนะครับเราจะมี เฮ้ยนี่กระเพราเหรอวะเออ อะไรไอ้นี่อะไรวะแป๊บ
โอเคทุกคนมาถึงจุดที่เราจะมาหั่นผักที่เราจะใช้กันนะทุกคนก็
คือเราจะมีหอมตรงนี้ครับก็ใครๆก็ชอบเนาะแล้วก็ชอบหอมครับทุกคนชอบกินหอมครับอันนี้ครับก็มันจะเป็นอ่าพริกหยวกนะครับทุกคนอ่าแค่ชิ้นเดียวก็พอแล้วนะพริกนะครับทุกคนเราต้องใส่เยอะหน่อยครับเพราะว่ามันอร่อยครับทุกคนพริกตรงนี้ครับทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเม็ดครับอันนี้คือเราจะเอาไปให้ครอบครัวกินก็มันจะเผ็ดหน่อยครับอันนี้ก็คือกะเพราที่เราจะใช้กันครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหั่นกันนะครับเพราะว่าแฮทไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงต่อเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่ก็นั่นดินะครับทุกคนก็ก็เราทำไม่เป็นไง ต้อนรับเข้าสู่ครัวนรกครับทุกคน <laughs> นี่นะครับต่อไปเราจะเอาตรงๆก็คือเรายังมีเขาเรียกว่าการพลูกระเทียมแต่เราไม่ต้องหั่นเพราะว่าเราซื้อมาแบบนี้ครับทุกคนก็เขาหั่นให้แล้วครับเราจะไป ย้ายไปที่กระทะนะครับเริ่มทำกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันตรงนั้นหวังว่าจะไม่ไหม้ครับทุกคน <laughs> เจอกัน โอเคมาแล้วครับทุกคนก็ตรงนี้นะเราจะต้องมัวให้สุดเลยเพราะว่า <laughs> เราทำไม่เป็นนะจริงๆเราจะผัดทำแล้วก็ถือกล้องไปด้วยกันครับทุกคนเดี๋ยวเราจะดูกันว่าไฟจะไหม้หรือเปล่าครับทุกคนลุยเลยครับทุกคนไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะจริงๆอ่ะใส่ซองช้อนกัน อ้าเฮ้ย <laughs> โอเคโอเคโอเคทุกคนเราเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วก็คือเราไม่สามารถแบบหยุดได้ครับทุกคนก็ต้องลุยต่อไอ้ เชี่ยมันร้อนว่ะ แล้วก็ผัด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  เฮ้ยมันกระเด็นด้วยครับทุกคนมาใส่ไก่ครับทุกคนเนี่ย กลัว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  อ้าวอ้าว อ้าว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  น้ำกระเด็นนะน้ำกระเด็นอ่ะมาผัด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 กันครับทุกคน yeah yeah เหมือนกับว่าเราทำเป็นเนาะเออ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 โอเคต่อไปเราจะใส่ซอสนะฮะที่เราได้เตรียมไว้นะครับทุกคนลุยเลย เฮ้ยมันดำเนาะมันดำดูสิ เฮ้ยรีบผัดนะฮะรีบผัดเดี๋ยวมันจะไหม้ ดูสิ ซอสก็เข้ากันแล้วครับอืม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 นี่แฮทก็กำลังคิดอยู่ว่าเราต้องทำไข่ดาวไม่สุกด้วยเพราะว่าไข่ดาวไม่สุกโคตรอร่อยมันอร่อยที่สุดแล้วนะจริงๆเหมือนกับว่าเราทำเป็นเนาะ มาเราจะใส่น้ำนิดนึงครับทุกคนมันจะไม่แห้งเออต่อไปเราจะใส่หอมนะฮะ เข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นก็คือกระเพราครับนี่เองครับ โอ้ เออเริ่มว่ะพริกหยวกก็อยู่ในนั้นด้วย <laughs> เออเราเป็นเชฟนะดูสิ อันนี้ของเรานะครับโอ้โอ้โห เออมันได้ว่ะ นี่ครับทุกคน เป็นพ่อค้าได้แล้วนะจริงๆเปิดร้านครับเปิดร้านอาหารอีสานนะเอาบะล่ะเอาบะล่ะอยากให้เราทำเปล่า ตอนนี้ผมเครียดมากครับทุกคนเครียดมากหวังว่ามันจะดีครับทุกคน เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้โอเค เดี๋ยวใส่จานก่อนครับทุกคนดูสิ ใส่จานครับท้องก็เสียวในวันที่ ห้าของเดือนที่สิบเอ็ดนะครับ ไอ้น้องเนี่ย นี่ครับทุกคนเรากำลังจะใส่ในจานใช่ไหมแล้วก็ไข่ก็ตก โอเคนี่คือกะเพราครับทุกคนยังไม่ได้ใส่ข้าวยังไม่ได้ทำอะไรก็ ก็อันนี้มันน่ากินอยู่เหรอมั้งคิด <laughs> คิดว่าก็ก็ใช้ได้ละมั้งน่าจะไก่เยอะเกินโอเคเดี๋ยวทำความสะอาดไข่แล้วก็ทำไข่ดาวไม่สุกของจริงนะเจอกัน โอเคเดี๋ยวก็ใส่แล้วนะ ลองใส่แบบว่าใช้มือเดียว อ้าวโอ้โห นั่นมันโคตรกระเด็นครับทุกคนมันกระเด็น ไปทุกที่ไปทั่วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันเออไข่มันแตกแล้วนะไข่แดงก็แตกแล้วน้ำมัน กระเด็นใส่แฮทเลยอ่ะ เนี่ย <laughs> วันนี้เราต้องทำความสะอาดเยอะเราจะเอาไข่ไปใส่จานครับทุกคนขอแป๊บหนึ่ง <laughs> ต้องใช้สองมือแล้วอ่ะ นี่ครับทุกคน เราทำเสร็จแล้วครับมาดูสิว่ามันเป็นยังไง โอเคครับทุกคนก็คือเราอ่ะจะมาชิมก่อนที่เราจะให้ครอบครัวของเรากินครับทุกคนก็ดูว่าเราสามารถกินได้เปล่าครับโอเคมาดูสิ เฮ้ย ตรงๆเลยกันนะครับทุกคน อันนี้คือโคตรกินได้ครับจริงๆ อืม แล้วมันจะเผ็ดนิดหน่อยด้วยนะ ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ แค่ห้าเม็ดนะแค่นั้น เฮ้ย หรือว่าแฮทก็ควรเป็นเชฟดีวะ <laughs> กินไหมกินไหมกินไหมไม่ให้กิน ของเราเองของกูอะ <laughs> คือบอกตรงๆเลยกันนะว่า มันสู้ร้านของปลาไม่ได้นะ จริงๆ ตรงปากซอยอ่ะ ที่ไทยครับทุกคนก็มันสู้ไม่ได้ แต่คือมันเป็นกระเพราไก่ที่อเมริกา มันกินได้นะเว้ย พอได้อยู่นะ เดี๋ยว ลองให้ครอบครัวชิมก่อนครับทุกคน ไปดูกันว่าเขาจะกินยังไง ไปกัน ขอชิมสุดท้ายแล้วกันเนาะโอ้โหอร่อยวะ อืม ไปกัน Hi. Eat some of my Thai food.
Hi. That looks so good.
Mmm, that looks good.
Right? All right, have at it.
It's really good.
It's really good.
Isn't it?
Yeah, it's a little hot.
Like, out of a ten.
For me, it's it's like a nine or a ten. I mean, it's got really good flavor.
Yeah.
โอ้โห นี่ครับทุกคนเราเป็นเชฟโดยที่ไม่ได้รู้ตัวครับ เท่อะโอ้ <laughs> โอเคครับทุกคนครอบครัวของแฮชก็ชอบนะครับทุกคนสุดยอดนะครับ <sighs> ดีใจนะเนี่ยครับ จริงๆก็กระเพราก็หมดแล้ว ซึ่งเราต้องไปซื้อเพิ่มเพราะว่าเราจะเราจะทำอันนี้บ่อยมากแล้วนะครับทุกคนก็จริงๆ ขนาดนั้นเลยครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับทุกคนแล้วก็ อย่าลืมว่าเราจะเจอกันคลิปหน้าด้วยครับทุกคนเพราะว่า เราจะลงเราจะลงคลิปทุกวันอังคารทุกพฤหัสแล้วก็ทุกเสาร์ด้วยครับทุกคนเราเจอกันพวกในวันนั้นนั่นแหละอือหือเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไม่แค่นี้ครับทุกคนรักนะครับบ๊ายบายขอกินข้าวก่อนครับทุกคนครับไม่ได้กินตั้งแต่เที่ยงครับ ตอนนี้มันห้าโมงเย็นแล้วอ่ะไป กินข้าว